สวัสดีค่ะ พบกับ Nike Newjewelry นะคะ วันนี้นะคะ แนทก็มาแต่งหน้าในลุคแบบว่าหวานๆกรุบๆแบบเรียบง่ายนะคะทุกคน ก็ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Nike เป็นกำลังใจให้ Nike ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะทุกคน ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ลงครีมบำรุงได้เลยค่ะ ต่อมานะคะครีมกันแดดค่ะ ต่อมาลงรองพื้นนะคะ โบกๆเข้าไปเลยค่ะ โบกๆ ทุบๆๆๆให้หน้าเนียนกริบนะคะ ต่อมาคอนซีลเลอร์ค่ะ มีหนวดก็ต้องกลบหนวดหน่อยเนาะ ต่อมานะคะ แป้งพับค่ะ เน้นเฉพาะจุดนะคะ ที่แบบใส่มงใส่เม็ดอะไรก็ว่าไป ต่อมาก็ใช้แปรงให้ทั่วหน้านะคะทุกคน ต่อมาใช้ palette อะไรก็ได้นะคะ ใช้เป็นสีส้มเนาะ ส้มเหลืองอะไรก็ได้ palette อะไรก็ได้ พับไป ทาลืมทาใต้ตานะจ๊ะ ต่อมามี glitter หน่อยนิดนึงละกัน ให้มีความแบบฉ่ำวาว เกลี่ยๆให้ทั่ว ต่อมา contour นะคะทุกคน อ่า เบ้าตาหน่อยให้เห็นชัดมากขึ้นเนาะ ต่อมา contour แก้มนะคะ เก็บเหนียงหน่อย หน้าผากกว้างก็อาจัดไป บกไปนะจ๊ะ อ่าให้จมูกเรียวนะคะเราจะไม่เกลี่ยอะไรนะคะ
ต่อมานะ
จะใช้เป็นอ่าที่เขียนคิ้วนะคะ มาเขียนแทนนะคะทุกคน จัดไปจัดไปเลย มันจะทำให้ดูแบบว่าเออหางตาเฉี่ยวขึ้น ต่อมาเรามาเขียนคิ้วกันเลยจ้า ปัดคิ้วไป ปัดคิ้วไป ใช้ของเบาอิดนะคะ ใช้อะไรของอะไรก็ได้ อ่ะเขียนไปตามทรงที่ต้องการเลยค่ะทุกคน เขียนไปเนาะ เขียนไป เขียนไป ปัดอ่ะแล้วก็ปาด ปัดไปให้ขนคิ้วตั้ง ต่อมาปัดแก้มนะคะ เป็นสีส้มนะคะ หรือสีอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน ปัดไปจ้า ต่อมาปัดมาสคาร่านะคะทุกคน ปัดไปเลยจ้า ให้แบบขนตายาวงอนไป อ่า ขนตาล่างด้วยนะจ๊ะ อย่าลืม อย่าลืม ต่อมาเราจะมาไฮไลท์กันนะคะทุกคน เริ่มจากใต้ท้องคิ้วก่อนเนาะ ไป ริมฝีปาก ไปจมูกหน่อย อ่า ดังหน่อย แก้มหน่อยเนาะ ไหปลาร้านิดนึงเพื่อความปัง
อืม
ต่อมาทาลิปนะคะ เลือกที่แบบเออไปออกเป็นสีส้มอิฐก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หวานหวานกรุบกรุบเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับขั้นตอนในการแต่งหน้าของลุคนี้นะคะ ก็ถ้าชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไง อยากให้แน็กแต่งลุคแบบไหนก็สามารถเม้นบอกหรือเม้นพูดคุยกันได้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบมีเทคแบบอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของแต่งหน้ามากมาย แต่ก็เป็นคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ ก็อาจจะมีเทคนิคบางเทคนิคที่อาจจะนำไปใช้กันได้ หรือว่าแน็กอาจจะไปปรับปรุงเรื่อยๆให้แต่งให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แน็กกี้เป็นกำลังใจให้แน็กกี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของแน็กด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แน็กด้วยนะ เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย มวมวมวมองตรงไหน ไหนมองตรงนี้หรือมองตรงนี้ <laughs> บ๊ายบาย